ไปดูอีกหนึ่งกรณีค่ะสำหรับการจัดระเบียบวัดพระธาตุพนมนะคะเพื่อที่จะมีการเตรียมเสนอขึ้นทะเบียนมรดกโลก แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาวุ่นวายค่ะเพราะว่ากลุ่มพ่อค้าแม่ค้าเขาบอกเขาไม่พอใจนะฝ่าฝืนการจัดระเบียบจนมีการบานปลายเกิดขึ้น มีข้อพิพาทกับทนายอนันต์ชัย ชัยเดชนะคะในฐานะไวยาวัจกรของวัดนั่นเอง แล้วก็เป็นประธานดูแลผลประโยชน์ของวัดพระธาตุพนมด้วย เขาก็เลยบอกว่ามีการใช้กฎเหล็กนะหลังจากที่มีข้อพิพาทกันเกิดขึ้น
ครับ อืม
คือก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปก่อนนะคะเขาบอกประกาศปิดวัดเลยค่ะ เป็นระยะเวลา 1 เดือนก็คือเริ่มตั้งแต่วันนี้
ฮะ
วันที่ 5 พฤษภาคมนี้เอง พอมันมีข่าวล่าสุดก็ทำให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนม พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็เลยต้องลงพื้นที่ไปช่วยเจรจา ก็ทำให้บรรดาพ่อค้าแม่ค้ายอมที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่เขามีการจัดระเบียบให้ ล่าสุดทางเพจของวัดที่ฉันเข้าไปดูนะเขาก็เลยมีการแจ้งข้อความบอกว่ายกเลิกและ
ครับ อืม
คำสั่งปิดวัดแต่ว่าเปิดให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าไปสักการะพระธาตุได้ตามปกติ
ฮะ
คือกรณีเนี้ย มันคล้ายๆกับ ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เขาจะขอประกาศให้เป็นมรดกโลก
ครับ
ทีนี้บรรดาร้านค้าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันต้องอยู่ให้เป็นที่เป็นทาง
อืม ฮะ
ให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับอย่างปัญหาที่เกิดขึ้นตรงที่วัดพระธาตุพนมคือ
นะคะ ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้ากลุ่มหนึ่งเขาก็อยู่บริเวณทางเข้าประตูวัดเลยไง
ค่ะ
มันก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย
ค่ะ
คือจริงๆแล้ววัดนะไม่ได้ห้ามในเรื่องของการขายแต่เขาไปจัดระเบียบแต่มันอาจจะอยู่ไกลจากประตูทางเข้าหน่อยแค่นั้นเองเขาก็กลัวพ่อค้าแม่ขายว่ากลัวว่าอ้าวคนจะไม่มาซื้อคือจะเดินทางคือแล้วมาเข้าวัดไปกราบสักการะเลยเพราะฉะนั้นเลยคือเลยไม่ยอมที่จะย้ายออกไปตรงนั้น
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะก็คือว่าเป็นการจัดระเบียบเพราะว่าเดี๋ยวเขาเสนอขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกก็คือทำให้อยู่เป็นที่เป็นทางนั่นเองนะคะเมื่อวานนี้คุณผู้ชมคุณวันชัยจันทร์พรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนะคะก็ลงพื้นที่ไปร่วมกับอำเภอธาตุพนมตำรวจสภ.ธาตุพนมหารือกับทางวัดคณะกรรมการวัดผู้นำชุมชนท้องถิ่นแล้วก็ทนายเอื้อมูลสิงห์วยาวัจกรคณะกรรมการวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารซึ่งก็เป็นตัวแทนของทนายอนันต์ชัยเพื่อหาข้อยุติร่วมกันนะคะก็เลยได้ข้อสรุปค่ะคุณผู้ชมก็คือทางผู้ค้าเนี่ยบอกว่ายอมย้ายออกจากพื้นที่หน้าวัดและเข้าไปขายของในพื้นที่ทางวัดเพื่อที่จะจัดระเบียบให้แต่ขอให้ทางวัดเนี่ยจัดพื้นที่ที่มีความเหมาะสมให้เพียงพอกับกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าซึ่งทางวัดก็อยู่ระหว่างการดำเนินการในการจัดโซนนิ่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเพื่อที่จะรักษาภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวและไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาทำบุญค่ะก็เพื่อที่จะให้เป็นมาตรฐานเดียวกันซึ่งสถานที่ใหม่ที่จัดให้ขายเนี่ยเขาบอกว่าอยู่ไม่ไกลจากวัดก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละค่ะแล้วก็จะมีการจัดระเบียบในเรื่องของประเภทของการค้าขายเรื่องของราคาและที่สำคัญต้องไม่ไปรบกวนกับในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
ครับ อืม ฮะ ครับ
ก็คิดว่ามติของคณะกรรมการในวันนี้เนี่ยจะได้ไปบอกกล่าวให้กับคณะพวกของพ่อค้าแม่ค้า แล้วก็เราจะได้ทำความเข้าใจร่วมกันครับ ก็คิดว่าคงจะได้รับความร่วมมือด้วยดี เพราะว่าเราเองเนี่ยเราก็จะทำเพื่อบรรดาพ่อค้าแม่ค้านี่แหละครับ เพื่อจะได้ให้เขาได้มีอาชีพกันต่อไปนะครับโซนคงอยู่ในบริเวณใกล้ๆเนี่ยนะครับไม่ไกลจากบริเวณทางเข้าวัดประมาณสัก 50 เมตรได้ก็คิดว่าคงจะไม่ไกลนัก แล้วก็คิดว่า บริเวณตรงเนี้ย ในการที่จะมาค้าขายหรือจำหน่ายเนี่ยก็คิดว่าคงจะมีคนเดินผ่านไปผ่านมา แล้วก็สามารถที่จะจำหน่ายได้ครับ แต่ว่าเราจะจัดระเบียบเรื่องของประเภทของการค้าขาย อัตราการค้าขายต่างๆ ก็ขอความร่วมมือ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือจะไม่ไปลักษณะของการที่จะไปขอร้อง ให้มาซื้อต่างๆไปอะไรไปเนี่ยอยากจะให้ผู้ที่มาไหว้พระธาตุเนี่ยได้ไปซื้อสิ่งของด้วยความสมัครใจนะครับ วันนี้เราได้ข้อยุติตรงกันนะครับว่า วันนี้เราจะขอให้พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่บริเวณหน้าวัดเนี่ยขยับมาพื้นที่ที่เราได้เตรียมไว้ซึ่งไม่ไกลนะครับ ในเบื้องต้นซะก่อนก็จะใช้เวลาประมาณสัก 3-4 วัน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราจะหาพื้นที่ที่เราได้เตรียมไว้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะขอให้แม่ค้าเนี่ยไปขายในจุดที่เรากำหนด ซึ่งก็จะเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้นครับ
ก็เรียกว่าถือโอกาสเป็นการจัดระเบียบนะถ้าไปขายที่เป็นที่เป็นทางที่จัดเอาไว้มันก็ได้ภาพความเรียบร้อยด้วยนะ
ใช่คือบางที
ครับ
เราเคยไปวัดดังๆอะไรต่างๆถ้ายังไม่มีการจัดระเบียบสมมติเราไปทำบุญก็จะมีคนเอาของมาขายมาอะไรประมาณนี้ค่ะคือ
อ่าฮะ โอ้ ใช่ บางทีแทบจะเดินแทรกไม่ได้เลยนะเพราะแม่ค้าเยอะมาก
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะเขาก็เลยมีการจัดระเบียบนั่นเองนะคะ
ฮะ ซึ่งทางด้านของทนายเอื้อมูลสิงห์ซึ่งเป็นไวยาวัจกรก็บอกนะครับว่าดีใจที่ท่านผู้ว่าเนี่ยนะครับแล้วก็ส่วนราชการต่างๆเข้ามาช่วยในการแก้ปัญหานะครับก็ข้อสรุปที่ได้อย่างที่บอกแล้วว่าพ่อค้าแม่ขายก็จะไปอยู่ในที่ที่จัดให้ชั่วคราวก่อนจากนั้นก็บอกจะมีการสร้างโดมให้เป็นจุดขายถาวรเลยนะโดยนำแบบอย่างมาจากวัดโสธรวรารามวรวิหารที่8ริ้ว
ค่ะค่ะ
ฉะเชิงเทรานี่เองครับ
เรามีกำหนดการที่จะ เอาวัดโสธรเป็นตัวอย่างนะครับ ในการที่จะมาสร้างโดมนะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย เป็นจุดถาวรเลย มีที่เดียวเลยพูดง่ายๆวันนี้ อันนี้ก็จริงๆเราก็คุยกันแล้วนะครับ แต่มันมา เพียงแต่ว่าคลาดเคลื่อนนิดหน่อยแค่นั้นนะครับ วันนี้ก็ได้ข้อสรุปตรงนี้นะครับ ก็จะบูรณาการไปพร้อมทีเดียวเลย ก็จะจัดให้มันเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยทุกภาคส่วนเลยนะครับ
ขณะที่เมื่อคืนที่ผ่านมาทางทนายอนันต์ชัยนะคะได้โพสต์ข้อความบอกว่าหลังจากที่ทุกฝ่ายได้ร่วมหารือแล้วก็ได้ข้อสรุปว่าทางจังหวัดนครพนมจะดำเนินการให้บุคคลแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าทั้งหมดออกไปจากบริเวณหน้าพื้นที่องค์พระธาตุพนมเป็นรูปตัวลักษณะเป็นตัวทีค่ะโดยจะมิให้บุคคลใดๆเข้ามาแสวงหาประโยชน์ โดยมิชอบนะคะหรือว่ามีการขายสินค้าใดๆในบริเวณที่พื้นที่ของวัดอีกแล้วก็จะจัดเจ้าหน้าที่เข้ามาดูแลพื้นที่ในทันทีเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเมื่อทางวัดเข้ามาบริหารจัดการพื้นที่ของวัดได้แล้ว เพื่อมิให้ส่งผลกระทบต่อประชาชนที่จะเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนม ที่ประชุมจึงมีมติค่ะบอกว่าให้ยกเลิกประกาศคำสั่งปิดวัดพระธาตุพนมวรมหาวิหารตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะพร้อมกับขอเชิญพุทธศาสนิกชนเดินทางมาสักการะองค์พระธาตุพนมได้ตามปกติทุกวันทางนี้ทางวัดพระธาตุพนมนะคะได้ดำเนินการเสนอองค์พระธาตุพนมขึ้นเป็นทะเบียนเป็นมรดกโลกจากการที่องค์การยูเนสโกได้ขึ้นบัญชีเบื้องต้นในการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ 41 เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม ปี 2560 ณ เมืองคาคูฟ สาธารณรัฐโปแลนด์ต่อไปค่ะ